การตรวจสอบคุณภาพอาหารสัตว์น้ำ กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบ ในการควบคุม กำกับ ดูแลมาตรฐานอาหารสัตว์น้ำ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พุทธศักราช 2558 ซึ่งกองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ มอบหมายให้กลุ่มวิจัยและพัฒนาการตรวจสอบคุณภาพอาหารสัตว์น้ำ ดำเนินการตรวจวิเคราะห์คุณภาพและความปลอดภัย ด้านกายภาพ เคมี จุลชีววิทยา และสารปนเปื้อนในอาหารสัตว์น้ำ โดยตัวอย่างอาหารสัตว์น้ำที่นำมาวิเคราะห์ เป็นตัวอย่างที่ได้จากการสุ่มเก็บตัวอย่าง จากการขอขึ้นทะเบียน การนำเข้าจากด่านตรวจสัตว์น้ำ สำนักงานประมงจังหวัด ศูนย์วิจัย ฟาร์มเกษตรกร ร้านค้า และจากโรงงานผู้ผลิตอาหารสัตว์น้ำทั่วประเทศ ทั้งนี้ ห้องปฏิบัติการของกองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ ได้ผ่านการประเมินความสามารถของห้องปฏิบัติการทดสอบตามมาตรฐาน ISO IEC 17025 เวอร์ชัน 2017 ในอาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูป ประเภทอาหารสัตว์น้ำ ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์คุณภาพอาหารสัตว์น้ำทางเคมี การวิเคราะห์อาหารสัตว์น้ำ ทำไมต้องวิเคราะห์อาหารสัตว์น้ำ วิเคราะห์เพื่ออะไร เพื่อให้ทราบว่าคุณภาพอาหารที่นำมาใช้เลี้ยงสัตว์น้ำ มีคุณภาพดี เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดหรือไม่ การวิเคราะห์ทางเคมีเบื้องต้นเป็นอย่างไร การวิเคราะห์คุณค่าทางเคมีของอาหารสัตว์น้ำ ด้วยวิธีการทางเคมี และเป็นวิธีมาตรฐาน แบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม คือ 1. ความชื้นหรือน้ำ 2. เถ้า 3. โปรตีนรวม 4. ไขมัน 5. กากหรือเยื่อใยรวม ซึ่งรายการที่ 1-5 และรายการวิเคราะห์ฟอสฟอรัส ได้รับการรับรองการทดสอบตามมาตรฐาน ISO IEC 17025 เวอร์ชัน 2017 ผลการวิเคราะห์คุณภาพอาหารสัตว์น้ำทางเคมี เดือนตุลาคม 2563 ถึงมิถุนายน 2564 ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์สารตกค้างในอาหารสัตว์น้ำ เป็นห้องปฏิบัติการสำหรับการตรวจการปนเปื้อนสารตกค้าง ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องระวังการปนเปื้อนเข้าสู่สัตว์น้ำ โดยอาจมีการปนเปื้อนมาจากวัตถุดิบ สารผสมล่วงหน้า และอาหารเสริมชนิดต่างๆ ที่นำมาผลิตอาหารสัตว์น้ำ การควบคุมคุณภาพของอาหารสัตว์น้ำ จึงมีความจำเป็นต้องตรวจวิเคราะห์อาหารสัตว์น้ำ เพื่อตรวจสอบชนิดและปริมาณของสารปนเปื้อน ได้แก่ สารกลุ่มออกซิเตตราไซคลิน คลอเตตราไซคลิน คลอแรมเฟนิคอล กลุ่มฟลูออโรควิโนโลน และสารกลุ่มไนโตรฟูแรน ซึ่งห้องปฏิบัติการจะทำการตรวจตัวอย่างเบื้องต้นด้วยวิธี Screening Test กรณีตัวอย่างมีสารปนเปื้อน จะทำการตรวจสอบยืนยันผลด้วยวิธีโครมาโตกราฟี ทั้งนี้ ตัวอย่างที่ตรวจพบสารกลุ่มออกซิเตตราไซคลิน คลอเตตราไซคลิน คลอแรมเฟนิคอล และกลุ่มฟลูออโรควิโนโลน จะตรวจสอบด้วยเครื่อง UPLC และสารกลุ่มไนโตรฟูแรน จะตรวจสอบด้วยเครื่อง HPLC การตรวจสอบหาสารถนอมคุณภาพอาหารสัตว์น้ำ อีท็อกซิควิน BHA BHT จะตรวจสอบด้วยเครื่อง HPLC ซึ่งรายการวิเคราะห์ออกซิเตตราไซคลิน คลอเตตราไซคลิน อีท็อกซิควิน และคลอแรมเฟนิคอล ได้รับการรับรองการทดสอบตามมาตรฐาน ISO IEC 17025 เวอร์ชัน 2017 ทั้งนี้การควบคุมคุณภาพของอาหารสัตว์น้ำดำเนินการโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 และมาตรา 6 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พุทธศักราช 2558 ประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่อง กำหนดชื่อ ประเภท ชนิด ลักษณะหรือคุณสมบัติของวัตถุที่ห้ามใช้ผสมในอาหารสัตว์ พุทธศักราช 2558 และเรื่อง กำหนดวัตถุที่ห้ามใช้เป็นส่วนผสมในอาหารสัตว์ พุทธศักราช 2559 ผลการวิเคราะห์สารตกค้างในอาหารสัตว์น้ำ ปีงบประมาณ 2563 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงมิถุนายน 2564 ไม่พบการปนเปื้อนสารตกค้างในอาหารสัตว์น้ำ และมีปริมาณอีท็อกซิควินไม่เกินเกณฑ์ 150 ppm BHA และ BHT ไม่เกินเกณฑ์ 500 ppm ห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยา ได้ดำเนินการตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่อง กำหนดลักษณะของอาหารสัตว์เสื่อมคุณภาพ พุทธศักราช 2559 ประกอบด้วย เชื้อซัลโมเนลลา เชื้อแบคทีเรียรวม ปริมาณเชื้อรารวม และสารพิษจากเชื้อรา โดยสามารถใช้เป็นข้อมูลในการเฝ้าระวังการเกิดการปนเปื้อนของเชื้อดังกล่าว เพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์น้ำให้ปลอดภัย เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด โดยในปีงบประมาณ 2564 กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ มีผลการวิเคราะห์คุณภาพอาหารสัตว์น้ำทางด้านจุลชีววิทยา ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงมิถุนายน 2564 กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ มุ่งมั่นและให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการตรวจสอบคุณภาพอาหารสัตว์น้ำ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยด้านกายภาพ เคมี จุลชีววิทยา และการปนเปื้อนสารต้องห้ามในอาหารสัตว์น้ำ ทั้งนี้ผลการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการที่มีความถูกต้อง แม่นยำ ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ สามารถนำไปยืนยันการตรวจสอบคุณภาพอาหารสัตว์น้ำ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการควบคุม กำกับ ดูแลมาตรฐานอาหารสัตว์น้ำ